สวัสดีครับคลิปนี้เที่ยวไทยกันเราพามากันที่ประเทศญี่ปุ่น เอ้ยไม่ใช่ครับ พามากันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่จริงๆนะครับ แต่เหมือนยกญี่ปุ่นมาเลยครับ เรามากันที่ Hinoki land จุดเช็คอินประเทศญี่ปุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางมายัง Hinoki land หากเดินทางมาจากในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ หากเดินทางมาจากในตัวเมืองเชียงดาวก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง
อลังการดีไหม
อากาศ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนต้องมาแวะ
ครับ
เป็นเนี่ยแหละใช่แล้ว
ใช่ใช่ครับ สวยไหมครับคุณแม่
อืม
นะคุ้มค่ากับการมานะฮะ
ครับ
ไม่มาถือว่าพลาด <laughs> ผมบอกเลย
แต่คนไม่ยิ่งเยอะเนาะ
เยอะครับยังเยอะอยู่แต่เนี้ยคือถือว่าน้อยแล้วนะ
เยอะ นะ
นี่คือถือว่าน้อยแล้ว
คลิปนี้แอดมินเดินทางลงมาจากดอยอ่างขางนะครับ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
นี่ครับผมม
ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ
ี
50 นาทีครับ
เดี๋ยวมาจุดจำหน่ายตั๋วครับ
ค่าตั๋วก็ผู้ใหญ่ราคา 80 บาทนะครับ
ผู้ใหญ่80เด็ก30ครับ
เด็กที่มีส่วนสูง 110 เซนติเมตรถึง 135 เซนติเมตรราคา 30 บาท ถ้าเด็กที่ส่วนสูงไม่ถึง 110 เซนติเมตรเข้าฟรีครับ
160
Hinoki land ก็เป็นจุดเช็คอินยอดนิยมที่หากมาจังหวัดเชียงใหม่มีเส้นทางแพลนเที่ยวทางโซนทางเหนือของเชียงใหม่ เช่นแม่แตงเชียงดาวฝางก็ไม่ควรพลาดเลยครับ กับจุดเช็คอินจุดนี้ครับที่ Hinoki land
ได้ตั๋วมาแล้วครับ
ใช่ตรงนี้นี่เบนใช่ป่ะ
เนี่ย
ตอนนั้นใช่ป่ะใช่ไหม
อ่า
มาสองท่านนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
บริเวณด้านหน้าทาง Hinoki land ก็จะถ่ายภาพให้นะครับ
ยังไม่มีครับพี่ก็จะเก็บไว้นับคนครับ
ครับ
ยืนคนละช่องกันนะครับ
เสียบไหนนะ
เสียบเลยครับ
มานี่
ตังนี้ในของพี่เสียบตังนี้ครับ
ครับนี่เดี๋ยวเสียบให้แม่ครับ
อ่าค่ะ
โอเค เดินเข้าไปแล้วทางซ้ายมือจะเป็นห้องหนึ่งตัวชุดกิโมโนนะครับคุณพี่แวะเข้าไปดูก่อนได้นะครับ
ครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับฮิโนกิแลนด์
ไอติมมาเอา ถ้ามาถึงกินไอติมเอา สตูดิโอเอา
ซ้ายมือเป็นสตูดิโอนะครับที่เช่าชุดญี่ปุ่นครับชุดกิโมโนทางซ้ายมือ
เช้าชุด
เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันก่อนครับ
สีแดงสีแดงตรงนี้
นี่ครับซ้ายมือ เช่าชุดถ่ายรูป เดี๋ยวด้านหน้าเป็นปราสาทครับมีร้านกาแฟร้านค้าสวนดอกไม้ให้อาหารปลาคาร์ฟครับ ขวามือเป็นสวนดอกไม้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันครับ
บริเวณนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูโทริอิ ซุ้มประตูสีแดงที่เราคุ้นตา ที่มักอยู่บริเวณศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งซุ้มประตูโทริอินี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น หากมาแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยครับ ที่จะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันบริเวณนี้ ซึ่งทาง Hinoki land ก็ได้ทำซุ้มประตูเรียงรายทอดยาว ให้ได้ถ่ายรูปสวยๆหลายมุมกันได้เลยครับ
บริเวณนี้เป็นช่วงแรกนะครับเป็นซุ้มประตูญี่ปุ่นครับ ก็มีจุดถ่ายรูปให้เยอะเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นทางขวามือครับ จะเป็นที่เป็นปราสาทครับแล้วก็มี จุดให้อาหารปลาคาร์ฟ ด้านหลังก็เป็นเทือกเขานะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ ซ้ายมือก็ที่เมื่อกี้เราเดินมานะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะแบบสวนญี่ปุ่น ตอนนี้เรามาประมาณ4 โมงนะครับแดดก็ เริ่มจะ แต่เมื่อกี้อยู่บนดอยอ่างขางนี่ โอ้อากาศดีเลยครับลงมาก็ร้อนแต่เริ่มแดดเริ่มจะอ่อนลงแล้วครับ จากประตูญี่ปุ่นนะครับตรงนี้ก็เป็นจุด จำหน่ายอาหารปลาครับ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มขนมครับ เนี่ยครับก็ไปให้อาหารปลาทางด้านขวานะครับ ตรงนี้เป็นซากุระจำลองครับ ด้านหน้าก็เป็นซุ้มประตูใหญ่นะครับหน้าปราสาท ฝั่งนี้มีปลาคาร์ฟครับ โคมปลาคาร์ฟ
ธงรูปปลาคาร์ฟนั้นภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าโคยโนโบรินะครับ ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปครับ
ซ้ายมือเป็นฮิโนกิช็อป
ร้านกาแฟจะมีขนมมันม่วง ขนมมันม่วงเรามีขาย
บรรยากาศภายใน Hinoki land เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยไหมครับเพื่อนๆ
เข้าไปในร้านขายขนม
เดี๋ยวเรามาดูฮิโนกิช็อปกันครับ
ไปชมสาธิตการทำที่นอน ที่อยู่ในฮิโนกิช็อป ที่นอนของเรา
ข้างในก็มีเป็นพวกขนมนะครับ
เรามั่นใจ ในคุณภาพ เรามั่นใจ คุณประโยชน์ของที่นอน เราจึงกล้าประกาศ
ซื้อไปด้วยกินไปด้วย
ที่นอนเราในราคาที่ ให้ใจถึงเรา
ยังขายพวกขนมขายเครื่องดื่มครับด้านใน
คือเรา
แล้วก็มีของฝากนะครับ
ที่นอนเราเป็นที่มาเพื่อ
เดี๋ยวเราออกไปซื้อไอศครีม ด้านหน้าฮิโนกิช็อปทานกันก่อนครับ นี่ครับตรงนี้มีไดฟูกุมีขนมญี่ปุ่นคาวบี้ครับ ไดฟูกุโมจิ เดี๋ยวเรามาซื้อไอศครีมกันครับ
ผมรับ คืนโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น คือง่ายครับที่นอนที่นี่ ถ้านอนผ่านไป21 วันใจคุณไม่ยอมรับ
สองแท่ง สองเดินข้างคนละข้างนะ สอง
ใบเสร็จ
เขียวทั้งสองเลยนะคะ
สำเนาใบเสร็จที่ได้
อีกอันหนึ่งเอาเป็น two-tone ดีกว่าครับ
เอา two-tone เอาให้เดี๋ยวจะ two-tone นะถึงแล้วค่ะ
รับไปในวันที่สั่งซื้อ
ตรงนี้
เขียนเบอร์ บัญชี
ไอศครีมครับ
เอาที่นอนใส่ถุงพลาสติกใส่
มีชาเขียว two-tone นะครับแล้วก็รสนมสด
เอาเบอร์บัญชีใส่กล่อง
ทุกรส 25 บาทครับ
ที่นอน ส่งกลับมา เราโอนคืนเป็นจำนวนครับ ลองแวะมาดูครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อายุได้ขึ้นไปชมวิว บนชั้นที่4กราบขอพรพระพิฆเนศ ลงมาชั้นที่3กราบขอพรเจ้าแม่กวนอิม เสร็จเรียบร้อยท่านมองไปด้านหลัง เห็นสวนดอกไม้เห็นลานเจ้าแมวนำโชค ท่านสามารถเปลี่ยนมุมถ่ายรูปได้ครับ เสร็จแล้วขึ้นมาทานของอร่อยในร้านกาแฟ ร้านกาแฟที่นี่ กาแฟอร่อยทุกแก้วอร่อยทุกถ้วยไม่ว่าจะร้อนหรือเย็น
ซ้ายมือเป็นร้านกาแฟนะครับฮิโนกิคอฟฟี่
ถ้าท่าน
เดี๋ยวเราขึ้นไปบนปราสาทกันครับ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาชมภายในปราสาทกันครับ ต้องถอดรองเท้าด้านล่างก่อนนะครับ
นอนน่าซื้อ ที่นอนรับโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น
ตรงนี้ก็จะ
อะ อะไรนะ
เป็นจุดที่ชมวิวด้านล่างได้บ่อปลาคาร์ฟ นี่ครับตรงนั้นเป็นประตูที่เมื่อกี้เราเดินผ่านมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟ
บ่อปลาคาร์ฟ
นี่ครับฝั่งนี้ปลาคาร์ฟเยอะเลยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราลงไปชมบ่อปลาคาร์ฟกันนะครับ เรามาชมด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นจุด ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้เป็นนินจาครับ โอ้ลานด้านหลังนี้บรรยากาศดีเลยครับ ตรงนี้สวยนะ
ถ่ายรูป มาสวย
จากชั้น2นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันต่อครับ ตรงนี้ก็เห็นวิวเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ชั้น2มุมสูงขึ้นครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมกันต่อครับ ตรงนี้เป็นชั้นขององค์เจ้าแม่กวนอิมครับ ทางซ้ายมือแล้วก็ทางขวามือของเรานะครับ
ภายในปราสาทไม้หอมฮิโนกิก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของฮิโนกิแลนด์เลยครับ ที่บริเวณชั้น 3 นั้นจะประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิม รวมไปถึงบริเวณชั้น 4 ครับจะประดิษฐานองค์พระพิฆเนศเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น4กันต่อครับ ชั้น3ก็จะเป็นองค์ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น4ครับ ชั้น4ระวังหัวนะ ชั้น4เมื่อสักครู่บอกว่าเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็เป็นจุดชมวิว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วันนี้ครับซ้ายมือองค์พระพิฆเนศ
เดี๋ยวเรามาขอพรองค์พระพิฆเนศกันครับ
ออกมาด้านนอกชั้น4นะครับ ก็เป็นจุดที่ชมวิวรอบๆได้ อันนี้เป็นทางด้านหลังครับ
ไอ้ หมวก
บริเวณที่เราเห็นนั้นก็จะอยู่ด้านหลังของ Hinoki land นะครับ ก็จะมีแมวนำโชคครับ หรือแมวกวักแล้วก็สวนหิน เดี๋ยวเราลงไปชมกันครับ
เมื่อสักครู่ที่เราเข้าไปบริเวณปราสาทบริเวณนี้นะครับ ก็เข้ามาในร้านกาแฟ เดี๋ยวเราทางขวานี้ครับเป็นบ่อปลาคาร์ฟครับ ก็มีสามารถให้อาหารปลาได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูบริเวณด้านหลังสุดกันครับ นี่ครับทางซ้ายมือ มีแมวกวักนำโชคครับ แล้วก็ขวามือเป็นสวนหิน มาช่วงเย็นๆนี่บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับ มีโคมญี่ปุ่น ตรงนี้มีกระดิ่งครับ ขวามือตรงนั้นเป็นสวนหินนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแมวกวักญี่ปุ่น สวนตรงนี้นั้นก็จะโรยด้วยหินหมดเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังคนก็จะเดินมาไม่ค่อยถึงกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดถ่ายรูปหนึ่งครับ แมวนำโชคครับ
Hinoki land ก็จะเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกาครับ 5 โมงเย็น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เที่ยวไทยกันก็ได้พามากันที่ประเทศญี่ปุ่น เฮ้ย Hinoki land ครับ อยู่ที่อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเลยครับ สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามมันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเที่ยวไทยกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ